มากันที่ Glay ดีกว่าศิลปินแบบ J-Rock ที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้จะกลับมาแล้วพร้อมกับคอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ Glay กลุ่มศิลปิน J-Rock เจ้าของสถิติร็อกแบนด์ที่มียอดขายอัลบั้มและซิงเกิลสูงที่สุดของวงการ นอกจากนี้ Glay Expo คอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่มีจำนวนผู้ชมสูงถึง สองแสน คน ก็ทำให้ Glay เป็นเจ้าของสถิติวงร็อกที่มีจำนวนผู้ชมคอนเสิร์ตในโชว์เดียว มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเพลงญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทางวงได้ออกประกาศเตรียมทัวร์ทัวร์คอนเสิร์ตฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของวงแล้ว โดยจะเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ กับทัวร์ที่มีชื่อว่า twenty Anniversary Final Grey Hall Tour สองพันสิบห้า Miracle Music Hunt Forever
โอ้โห
ชื่อยาวมาก
ฮะ
ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้ Glay ก็จะเปิดคอนเสิร์ตที่โตเกียวโดมเป็นจำนวน สอง รอบในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ด้วย ส่วนทัวร์คอนเสิร์ตในฮอลล์ระดับประเทศที่ Glay ต้องการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ก็จะมีที่คิดเซอิบุนกะฮอลล์ในนากาโน ชิกะเคนริสึไกจุสึเกคิจูบิวาโกะฮอลล์ในจังหวัดชิกะนะคะ แล้วก็อิมาบาริโช โคไคโดในจังหวัดเอฮิเมะด้วย ส่วนตั๋วคอนเสิร์ตนะคะจะเปิดให้แฟนๆเนี่ยซื้อพร้อมกันในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ค่ะ สุดยอดจริงๆ แฟนเพลงต้องรีบจองโซเอาแน่นอน
ครับ ถูกต้อง